สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่ที่ระนองครับ กับทริปสองวันหนึ่งคืน หลังจากคลิปที่แล้วผมพาไปชมความงามที่ภูเขาหญ้าแล้วก็วัดบ้านเหงามาแล้ว และคลิปนี้ผมจะพามาสัมผัสกับความงดงามและความประทับใจของผม ซึ่งผมบอกได้เลยครับว่า แต่ละจุดที่ผมพาไปวันนี้นั้น หัวใจฟูสุดๆเลยครับ และคลิปนี้ก็ยังอยู่ในวันแรกของทริปสองวันหนึ่งคืนครับนั่นก็หมายความว่าวันแรกก็เที่ยวได้หลายจุดเลยทีเดียวครับ และข้อดีของที่นี่ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวจะอยู่ไม่ไกลกันครับ เรียกได้ว่าวันเดียวก็เที่ยวจนล้าเลยล่ะครับ และขอบอกได้เลยครับว่าคลิปนี้ได้ชมและได้สัมผัสหลายๆบรรยากาศเลยทีเดียว เอาเป็นว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
มันเป็นกลุ่มเหมืองเก่าอ่ะ
ผมเหมืองเก่านะตรงนี้นะ
ครับเป็นเป็นเหมืองไอ้ทำแร่ดีบุก
โอเค ตรงนี้คือแร่ดีบุกครับ
แหล
ครับ
ที่เขาขุดแร่กันนะ
ครับ แล้วก็มันมันน้ำมันมันสู้น้ำไม่ไหวตาน้ำนี่มาจากตาน้ำนะเนี่ย
โอ
มัน้ไม่ใช่เอาน้ำข้างๆมาเลี้ยงนะ
ครับผม
เป็นตาน้ำ
ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วครับ เราเดินทางออกจากวัดบ้านเหงา จากนั้นเราก็มุ่งหน้าสู่บ่อน้ำพุร้อนรักษะวารินครับ
ถึงแล้วครับ ตอนนี้ก็คือ รักษะวารินครับ
ไปไหนอะต่ออะ
บริเวณด้านหน้าของบ่อน้ำแร่
ที่นี่ก็คือสวนสาธารณะรักษะวารินครับ จะอยู่ที่ตำบลเขานิเวศ อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนองครับ ว่ากันว่าใครที่มาเที่ยวระนอง ถ้าไม่มาจุดนี้ก็ถือว่ามายังไม่ถึงระนองครับ แล้วที่นี่เขามีอะไรดีล่ะ ทำไมต้องมาที่นี่ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับว่าทำไมผมต้องพามาที่นี่ ก็อย่างที่รู้ๆกันใช่ไหมครับว่าระนองนั้นเขาขึ้นชื่อในเรื่องแร่ ใช่เลยครับ ที่นี่เขามีบ่อน้ำแร่ร้อน และน้ำแร่ที่นี่ยังเคยนำไปทำพิธีพุทธาภิเษกทำน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อใช้เป็นน้ำพระพุทธมนต์ในพระราชพิธีฉลองพระชนมพรรษาครบห้ารอบของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าอีกด้วยนะครับ
ผมอยู่ที่ตรงบริเวณ บ่อน้ำร้อน รักษาวารินครับที่ระนอง ตรงนี้เขาบอกว่าจะเป็นน้ำแร่ ที่ไม่มีกำมะถันเจือปน โครงการพัฒนาฟื้นฟูบูรณะแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่จังหวัดตอนนี้คือจังหวัดระนองครับ บ่อแม่ครับ และตรงนี้ก็คือบ่อลูกสาวครับ ศาลบ่อน้ำร้อน
บ่อน้ำพุร้อนรักษะวารินแห่งนี้จะเกิดขึ้นตามธรรมชาติเองครับ แล้วก็จะมีอยู่ด้วยกันสามบ่อ และจะมีบ่อพ่อที่เป็นบ่อใหญ่ที่สุดครับ ถัดลงมาก็เป็นบ่อแม่และบ่อลูกนั่นเอง ส่วนอุณหภูมินั้นจะอยู่ที่ หกสิบห้า องศาครับ ในน้ำนั้นก็จะประกอบไปด้วยแร่ธาตุที่มีประโยชน์หลายอย่างทีเดียวครับ และที่แตกต่างจากบ่อน้ำร้อนที่อื่นนั้นก็คือจะไม่มีสารกำมะถันเจือปนเลยนะครับ ส่วนชื่อรักษะวารินของน้ำพุแห่งนี้นั้นเป็นชื่อที่ได้รับจากพระราชทานสมเด็จย่าเมื่อครั้งเสด็จเยือนระนองในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ อันเนื่องมาจากมีการนำน้ำแร่ไปบำบัดรักษาโรคนั่นเองครับ
หัวร้อนเอาเรื่องฮะ
น้ำอาบไปต้มแช่เท้าที่บ้าน
เราต้องเราต้องอาบบ่อยไหมครับ
มันก็ถ้าทุกวันก็มันดีนะมันอยู่ไกลอยู่กาญจนบุรีก็ทุกวันไม่ไหว
นะ
ครับ
อ๋อแต่
ถ้าอยู่ในระนองนี่ก็ทุกวันดีเลย
แต่ว่ารักษาก็รู้สึกโอเคใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ตักนี้นะครับ
ครับ
ระวังนะ
เล็งของไว้นิดหน่อย
ร้อนร้อนร้อน
ไม่ร้อนเท่าไหร่
แต่ต้องเอาตรงนี้เหรอครับ
เอาตรงนี้ ผมมอนรองกระดูสิบเอ็ดปีอะ เตือนตั้งแต่วันแรกมอจะผ่าตัดภายในเจ็ดวันนะผมแขมาค้นบนวัดเขาอาจารย์เนอร์แกทำข้าวอะไรพระนี่
อ๋อ
ผมไว้นะ ไม่ใช่เดินได้มานอนเนี้ย
ถึงวะ
ผมใบข้ามใบขี้เล็ก
นะเดี๋ยวข้ามมากินเล็ก
ครับ ความเชื่อคนโบราณเราทำตามแบบนั้น
นี่ตัดได้เยอะตรงนี้
โอ้ยจริงงั้นนะ
ครับ ผมนี่ไม่ใช่ได้ผ้ามอนรองกระดูก
อืม
แล้วก็นอนลานโยคีแล้วก็หม้อมาฟังแค่ไม่ที่กุดตองที แค่นั้นแหละ
กฎข้อห้ามต่างๆ และข้อควรปฏิบัติครับ มาถึงที่ ทั้งทีมันต้องมีลองแล้วครับ นี่ก็คือ
แช่น้ำแร่
แช่น้ำแร่น้ำพุร้อนรักษะวาริน ระนอง ต้องลองสักครั้ง ตรงนี้ก็เป็นศาลาโยคะ ศาลาโยคะร้อน
และมื้อเที่ยงอร่อยๆของพวกเราวันนี้ก็คือ ร้านข้าวหอมระนองครับ ส่วนพิกัดของร้านนั้นลอง search ตาม Google ได้เลยนะครับ ดูสิครับเมนูที่นี่น่าทานทุกจานเลยสำหรับผมแล้วถือว่าอร่อยครับ แม่หลังจากอิ่มหนำสำราญแล้วก็ได้เวลาเดินทางต่อครับ ไปดูกันครับว่าจุดต่อไปผมจะพาไปที่ไหน แต่ตอนนี้เพลิดเพลินไปกับเส้นทางที่สวยงามและวิวทิวทัศน์ เอาจริงนะผมว่าเส้นทางนี้ดูสวยงามพอๆกับที่ภาคเหนือเลยทีเดียวครับ ดูๆไปก็คล้ายๆที่เชียงใหม่หรือเชียงรายเหมือนกันนะครับ
นี่ก็คือแผนที่ท่องเที่ยวตำบลหาดส้มแป้นครับ ใหญ่มาก ปลาเยอะมาก นี่แหละครับคือแกรนด์แคนยอนนะครับ
มันเป็นขุมเหมืองเก่าอ่ะ
ขุมเหมืองเก่านะตรงนี้นะ
ครับเป็นเป็นเหมืองไอ้ทำแร่ดีบุก
โอเค ตรงนี้คือแร่ดีบุกครับ
แหละ
ครับ
ที่เขาขุดแร่กันนะ
ครับ แล้วก็มันมันน้ำมันมันสู้น้ำไม่ไหวตาน้ำนี่มาจากตาน้ำนะเนี่ย
โอ
มัน้ไม่ใช่เอาน้ำข้างๆมาเลี้ยงนะ
ครับผม
เป็นตาน้ำ คลาเดี๋ยวนี้ก็ต้นไม้มันบัง
อ๋อ
ก่อนสวย อันนี้แย่งไม่ได้เพราะป่าไม้มันบอกว่าอย่า ปล่อยขึ้นตามธรรมชาติเมื่อก่อนสวย
นี่ครับคือบรรยากาศ ที่
อ่าโอเค
ระนองแคนย่อนครับ
ไปเลี้ยก่อนข้ามช่วงป่า เออใช้ได้ใช้ได้ ถ่ายได้นะ
เอาไปใกล้ๆเขาหน่อย ริมๆเขาแหละ
ที่นี่ก็คือแกรนด์แคนยอนระนองครับ หรือเป็นที่รู้ๆกันอีกชื่อก็คือบึงมรกตครับ ที่นี่น้ำจะสีเขียวมรกตสวยมากครับ และนี่ก็เป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งของระนองครับ แต่ผมว่าเวลาที่เหมาะน่าจะเป็นช่วงเย็นๆนะครับ มาถึงที่นี่ทั้งทีมันก็ต้องล่องเรือกันหน่อยละครับ ลำอื่นเข้าแค่สองคน แต่ของเราอัดสามเลยครับ เอาที่สบายใจแล้วกัน
นี่ก็คือ พระราชวังรัตนรังสรรค์ครับ ที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือพระราชวัง รัตนรังสรรค์ครับ นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ สำคัญของ จังหวัดระนองครับ เป็นสถานที่ เสด็จประพาสของ รัชกาลที่ห้าที่หกที่เจ็ด
และนี่ก็คือพระราชวังรัตนรังสรรค์ครับ ตั้งอยู่บนเชิงเขารัตนรังสรรค์ เป็นพระราชวังจำลอง สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ในการเสด็จประทับแรมที่จังหวัดระนองของพระมหากษัตริย์สามพระองค์และสามรัชกาลครับ ก็คือรัชกาลที่ห้าที่หกและที่เจ็ดครับ แต่ผมก็คงไม่เอ่ยประวัติอะไรมากมายนะครับก็แค่พามาชมบรรยากาศด้านหน้าครับ และขอออกตัวก่อนครับว่าไม่ได้พาเข้าไปชมบริเวณด้านในของพระราชวัง เพราะเนื่องจากว่าทุกคนที่มาก็เริ่มเหนื่อยล้ากันแล้วครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่พักก่อนครับ เราจะกลับมาอีกทีตอนช่วงเย็นๆครับ
นี่ก็คือโรงแรม แอปเปิลระนองครับ ที่เรามาพักกันวันนี้ อยู่ที่ถนนอะไรนะ ตลาดจุ๋มจิ๋ม เส้นตลาดจุ๋มจิ๋มนะครับ รีวิว hotel ครับ รีวิวโรงแรม วันนี้เรามาพักกันที่ โรงแรมแอปเปิลระนอง เป็นโรงแรมราคาประหยัดแต่ว่า ด้านใน ดูหรูหราเอาเรื่องครับ ใช้ได้เลย สำหรับหนึ่งคืนของพวกเราวันนี้ ที่ระนองสองวันหนึ่งคืน กับทริปโต๊ะจีนโอเอจัดให้ ตรงนี้ก็คือ บริเวณทางเข้า จุดสกายวอล์กของ นี่ไง ข้อกำหนดในการ ต้องไปซื้อนั่นด้วยนะยี่สิบบาท ถุงเท้า ถุงเท้ายี่สิบบาท
อ๋อต้องมีเหรอ
เออต้อง
นี่สวมเลย
อ๋อ
มีสวมไปเลย
อ๋อมีรองเท้าเฉพาะอีก
กันลื่นกันลื่นกันลื่น
ไม่ครับมีให้ต้องต้องซื้อต่างหาก เขาบังคับต้องซื้อบังคับต้องซื้อเลย
เฮ้ย เขาให้เช่า
เออซื้อเลย เขาให้ซื้อเลย
เรือ ผ่านวัดเหงามาแล้ว
ใช่ไหม
อันนี้จิบจิบ
จิบจิบเลยใช่ไหม แต่บรรยากาศได้นะ พูดถึง
ผ่านไอ้นี่มาแล้ว
เดี๋ยวพาไปพันพันกว่าขั้น หุบเหววังบาดาล
ผ่านสามร้อยยอดมาแล้ว
เขาแดงจะยอมนะ นี่ก็คือโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และสิ่งแวดล้อมจังหวัดระนอง ตอนนี้ก็ช่วงหกโมงเย็นครับ ตอนแรกเรามาช่วงเวลา บ่ายๆรู้สึกร้อนมาก ก็เลยเปลี่ยนใจมาช่วงเย็นๆดีกว่าครับ เป็นสกายวอล์ก พระอาทิตย์กำลังสวยเลยและนี่คือข้อกำหนด ในการเข้าชม ข้อกำหนดต่างๆแล้วก็มีข้อห้าม เขตปลอดบุหรี่ ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปลอดยาเสพติดทุกชนิดครับถุงเท้ายี่สิบบาท ซึ่งสามารถเอากลับบ้านได้ บริเวณนี้ครับเราต้องมาเปลี่ยนรองเท้า เปลี่ยนรองเท้า ครับทั้งหมดจะมีแค่หนึ่งสองสามสี่ วนสี่รอบครับ ส่วนตรงกลางก็จะเป็นลิฟต์ ตอนนี้ เป็นเวลาช่วงเย็นๆดูเหมือนว่าพระพระอาทิตย์กำลัง โอ้สีสวยเลยทีเดียว ดูพระอาทิตย์ทางนี้ก่อนนะ เดี๋ยวพระอาทิตย์ตกดินก่อน และนี่ก็คือ บริเวณวิวด้านบนครับ สกายวอล์ก สวยมาก สกายวอล์กระนอง ตรงนี้ออกแบบได้สวยงามมากครับ จุดแลนด์มาร์คที่ต้องมาสักครั้งครับ
ที่นี่ก็คือ สกายวอล์ก ระนองครับ อยู่ตรงจุดชมวิวเขานิเวศครับ ซึ่งก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองระนองได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวครับ และตรงนี้บอกได้เลยครับ ทำให้ผมหัวใจฟูสุดๆ ก็ถือว่าโชคดีด้วยครับ ที่มาช่วงเย็นๆ นี่แหละครับคือระนอง เสน่ห์ของเมืองรองดังต้องมนต์ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศช่วงอาทิตย์อัสดงไปพร้อมๆกันเลยครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาเมืองระนองเลยครับ สวยมาก ตรงโน้นจะเห็นว่าแสงพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน สีสวยมากครับ สวยจริง ดูตรงโน้น
นี่แหละครับชีวิตของคนเรามันไม่มีอะไรแน่นอน มีเวลาหรือมีโอกาสก็ลองหาความสุขใส่ตัวบ้างครับ ทำตามความรู้สึก ทำตามที่เราชอบ แล้วเราจะเห็นแก่นแท้ของความสุขในชีวิตครับ
ตรงบริเวณนี้ก็จะมีเขียน แล้วเขาเอามาจากไหนเขียนนี่ มาที่ ตรงถนนคนเดิน ที่ระนองครับ นี่คือบรรยากาศ ยามค่ำคืนที่ระนอง
อ่านแม่ถ่ายแม่ค้าด้วยนะ
อ่า
ถ่ายตับเขาถ่ายตับหลีว่านี่ไม่มีตับหลีเลยในซึ้ง
ตับตับหลีแท้เลยไหม
แต่ว่าไส้หมูไม่มี
เอาหมดละไม่มีอะไรละ
ไส้หมู
อ๋อ
นั่นเปิดนั่นนะ
โอ้โห
ยังไม่ร้อน ยังไม่ร้อน
โอเคครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ย้อนมาจ้ะ
อันนี้ก็คือ บรรยากาศ ที่ถนนคนเดินระนอง และนี่แหละครับคือเรื่องราวทั้งหมดของคลิปนี้ ที่ระนองเสน่ห์เมืองรองดั่งต้องมนต์จริงๆครับ ก่อนจบคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และคลิปหน้าเรายังอยู่ระนองครับ เป็นวันที่สองของทริปสองวันหนึ่งคืน อย่าลืมติดตามกันนะครับว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างกับระนองสองวันหนึ่งคืน